การป้องกันและการเฝ้าระวังไวรัส Covid19 by CP Medical Center 11 พฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส Covid19 ได้แก่ 1. อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ เจ็บคอ 2. มีการสัมผัสใบหน้า ขยี้ตา แคะจมูก และสัมผัสปาก เพราะอาจมีโอกาสนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ 3. รับประทานอาหารดิบหรือกึ่งสุกกึ่งดิบ ไม่สะอาด ไม่ใช้ช้อนกลาง 4. สัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาด ซึ่งไม่มีการทำความสะอาดอุปกรณ์ หรือพื้นผิวที่หยิบจับสัมผัสบ่อยๆ เช่น ลูกบิดที่จับประตู 5. อยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น เช่น โรงหนัง ห้างสรรพสินค้า 6. เดินทางมาจากประเทศเสี่ยง เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส Covid19 7. ไม่เฝ้าระวังอาการหลังจากกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงภายใน 14 วัน ไม่รีบไปพบแพทย์เมื่อมีอาการป่วย 8. ไม่ล้างมือหรือล้างมือไม่ถูกต้องด้วยสบู่และน้ำสะอาดอย่างน้อย 20 วินาที 9. ไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือสวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้อง เมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น 10. ไม่ปิดฝาชักโครกทุกครั้งที่กดล้าง เป็นการเพิ่มโอกาสการฟุ้งกระจายของไวรัส ซึ่งถูกขับออกทางอุจจาระได้ 11. ไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ออกกำลังกาย และพักผ่อนไม่เพียงพอ ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทั้ง 11 ข้อนี้ได้ พวกเราก็จะปลอดภัยจากเชื้อไวรัส Covid19 แล้วครับ ด้วยความห่วงใยจาก CP Medical Center